ขอเชิญพบกับ SUV มือ สอง คุณภาพพรีเมียมที่บริษัทเพชรยนต์สาขาใหม่นะฮะ ครบทั้ง Yaris Cross แบบนี้ Corolla Cross ก็มีนะครับ หรือจะเป็น CRV นะครับ โปรแรงฟรีดาวน์ได้ทุกคัน ดอกเบี้ยพิเศษพร้อมแคมเปญเฉพาะสาขานี้นะครับ เพชรยนต์นะฮะ สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะฮะ เลือกได้มากกว่า ห้าร้อย คันที่นี่นะครับ ใครที่อยากได้นะฮะ รถไปใช้งานสักคัน เข้ามาเพชรยนต์รับรองว่าจดแน่นอน และในคลิปนี้ผมอัปเดต SUV ตัวคุ้มค่านะครับ ให้พี่ดูทั้งหมด เจ็ด คัน พร้อมรับแคมเปญพิเศษในคลิปนี้ ใครสนใจดูรายละเอียดในคลิปเต็มนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในช่องรถ SUV มือ สอง เกรด A นะฮะ วันนี้นะครับนะฮะผมจะพาทุกท่านนะฮะมาเยี่ยมชมนะครับ เพชรยนต์สาขาใหม่สุวินทวงศ์ครับ สี่สิบหก นะฮะโชว์รูมใหญ่กว่าเดิมนี่ฮะดูสภาพนะครับ นี่คือโชว์รูมเปิดใหม่นะครับ dealer เปิดใหม่ของรถเพชรยนต์เรานะครับ มีรถให้เลือกมากกว่า ห้าร้อย คันนะฮะพร้อมเดินทางง่ายด้วยนะครับ ใกล้กับมีนบุรีหนองจอกลาดกระบังนะครับ ครบทุก segment นะฮะซีดานนะฮะแล้วก็กระบะ SUV นะครับรถครอบครัวนะครับมีหมดเลยนะฮะวันนี้ผมเลือกนะฮะตัวที่เป็น SUV เจ็ด สุดยอดนะฮะฮิตนะฮะสุดยอดแบบเขาเรียกว่าความคุ้มค่านะครับพร้อมกับแคมเปญสาขาใหม่นะฮะมาให้พี่ได้รับชมบอกเลยว่าคลิปนี้ไม่ควรพลาดนะครับมีหลายคันให้เลือกชมนะฮะผมจะอัปเดตไปเรื่อยๆทุกคันที่เรียงกันอยู่นี้ เจ็ด คัน SUV นะครับมันมีในเรื่องของตัว CRV คันนี้ด้วยนะครับหรือจะเป็นตัวนี้นะฮะนอกเหนือจากนั้นนะครับตรงนี้มี Corolla Cross มีทั้งตัว Hybrid นะครับนี่แล้วก็มี Yaris Cross นะครับเรียงกันอยู่นะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้ทุกคันเลยนะฮะใครอยากได้รถคันไหนนะครับที่เป็น Type SUV แบบนี้สามารถเข้ามารับชมได้ในช่องผมนะครับหรือนะครับใครที่จะเข้ามาดูรถที่สาขาใหม่โดยตรงนะครับมาพร้อมพร้อมกับมารับแคมเปญสุดพิเศษนะฮะที่สาขาใหม่นะครับก็โทรเข้ามาก่อนก่อนเข้ามาเดี๋ยวผมอยู่รอต้อนรับทุกท่านนะครับใครอยากได้รีบติดต่อหาผมได้โดยตรงนะครับผมปานเพชรยนต์ครับที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์มีประสบการณ์ขายมามากกว่า แปด ปีนะฮะผ่านการอบรมเนี่ยเยอะมากนะครับพี่ แปด ปีนะครับไฟแนนซ์เนี่ยบอกเลยว่าประสบการณ์เยอะจริงๆสนใจอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมรีบติดต่อหาผมนะครับเดี๋ยวผมพาพี่จัดไฟแนนซ์นู่นนี่นั่นเนาะแล้วก็นะครับนัดวันรับรถที่สาขาสุวินทวงศ์ของเราเนี่ยใหญ่มากกว้างมากด้านหลังมีรถตู้มีรถ พี พี วี นะครับรถครอบครัวด้านหน้าก็จะเป็นรถพวกอ่าอีโคคาร์ครับยาริสนะฮะคอสอ่ายาริสรวมถึงก็ Vios ผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพัน ด้านหน้าก็จะเป็นพวกแคมรี่สนใจลองเข้ามาดูกันนะครับเรามาเริ่มกันที่คันแรกครับคันนี้เป็นตัว Yaris Cross ฮะ หนึ่งจุดห้า อี เอช อี วี ตัวพรีเมียมนะครับ Luxury ด้วยนะปี สองพันยี่สิบสี่ ครับได้เป็นสีเทาดำแบบนี้เลขไมล์น้อยมาก ไมล์แค่ หมื่นสามพัน โล ราคาขายเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง หมื่นสามพัน เท่านั้นนะฮะคันนี้เหมาะกับใครที่ชอบในเรื่องของสไตล์ใหม่ๆนะครับขับง่ายนะฮะรวมถึงนะฮะสมรรถนะดีประหยัดน้ำมันแบบนี้นะครับใครอยากได้นะฮะทั้งมี Toyota Safety Sense เป็นเทคโนโลยีขั้นสูงของ Toyota เข้ามาแล้วนะครับมาพร้อมกับกล้องรอบคันแบบนี้นะฮะหลังคากงหลังคาแก้วมีครบเซตหมดนะไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนสภาพสวยนะครับพร้อมกับการประหยัดน้ำมันอยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด กิโลลิตรเลยนะตัวนี้สวยมากใครสนใจนะครับเข้ามาดูได้นะตัวนี้คอสฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง หมื่นสามพัน สภาพสวยๆแบบนี้ไม่ได้มาบ่อยๆนะครับพี่นะ นะฮะเป็นคอสสีเทาดำแบบนี้ปียี่สิบสี่ warranty ศูนย์เหลือนะครับแล้วก็เลขไมล์แค่ หมื่นสามพัน เท่านั้นสนใจรีบทักมานะครับคันที่สองครับคันนี้เป็นตัว Corolla Cross หนึ่งจุดแปด เอช อี วี นะครับหรือ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety ฮะตัวนี้ได้เป็นตัวท็อปครับพี่นะครับได้เป็นสีเทานะฮะแล้วก็เลขไมล์แค่ แปดหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นราคาถูกกว่าคันเมื่อกี้อยู่ประมาณอ่า หนึ่งหมื่น บาทเนาะตัวนี้ได้รถปีใหม่ด้วยนะครับปียี่สิบเอ็ดนะครับก็ตัวนู้นปียี่สิบสี่เนาะตัว Yaris Cross นะครับคันนี้ก็ราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสามพัน ได้คันนี้ไปใช้งานนะเป็นสีเทาฟ้าๆนะฮะสีเทาฟ้าๆแบบนี้ใครอยากได้รีบติดต่อมาฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสามพัน รุ่นยอดนิยมตลอดกาลครับครบทั้งความแรงจากระบบไฮบริดนะฮะและความปลอดภัยขั้นสูงประหยัดน้ำมันอยู่ประมาณ สิบสี่จุดห้า กิโลลิตรนะอ๋อขออภัย ยี่สิบสี่จุดห้า กิโลลิตรนะครับได้คันนี้ไปใช้งานอีกหนึ่งคันครับเป็นสีเดียวกันแต่ว่าได้เป็นตัวรองท็อปนะตัวนี้เป็นตัว Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium เมื่อกี้เป็น Hybrid Premium Safety มี Sunroof มีแหลกหลังคาตัวนี้เป็นตัวรองแต่ได้ปีใหม่ราคาแพงกว่าแต่ได้ปียี่สิบสามนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับเลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่น กิโลเท่านั้นนะฮะขออภัยนะ เลขไมล์ ห้าหมื่น กิโลนะครับก็ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสามพัน นะฮะตัวนี้ได้ปีใหม่กว่าราคาพอๆกับโฉมเก่านะครับใครอยากได้ความคุ้มค่าคันนี้ต้องห้ามพลาดออปชั่นจัดเต็มแบบนี้นะครับใครอยากได้คันนี้มาใช้งานนะครับรีบติดต่อสอบถามผมหาหาผมได้โดยตรงนะผมดูแลด้วยใจนะครับใส่ใจเหมือนคนในครอบครัวสนใจรีบทักมานะครับตัวนี้ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสามพัน ไมล์ ห้าหมื่น ได้ปีใหม่ปียี่สิบสามนะครับ คันถัดมาครับตัวนี้เป็นโฉมเดียวกันกับเมื่อกี้นะครับเป็นอ่าเขาเรียกว่าตัวรองเหมือนกันนะครับแต่ว่าคนละปีคันนี้ได้ปียี่สิบเอ็ดตัวรองท็อป Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับได้เป็นสีดำนะฮะเลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลนะครับตัวนี้ราคาบอกเลยว่าสมเหตุสมผลไม่ข้าม เจ็ดแสน นะฮะราคากว่าถูกกว่าตัวเมื่อกี้อยู่ประมาณแสนหนึ่งนะครับ หนึ่งแสน บาทนะฮะราคาอยู่ที่ หกแส นแปดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ครับ ตัวนี้ได้รถปี ยี่สิบเอ็ด ไปใช้งานนะฮะ แล้วก็รุ่นเดียวกันแต่ไมล์สูงกว่าราคาลดลงหนักหลักแสนเนาะเหมาะกับสายประหยัดและคุ้มค่านะครับ สีดำสวยๆแบบนี้เงาๆเลยนะครับ ใครอยากได้รีบติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เป็นสีดำสวยๆนะครับ สนใจนะครับ ติดต่อหาผมได้โดยตรงนะ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า หรือแชทไลน์ครับ P A R N P I หนึ่งเก้าเก้าสอง ครับ ยินดีให้บริการทุกท่าน ถูกกว่าคันเมื่อกี้อยู่ตั้งแสนหนึ่งเนาะนะครับ คันที่ ห้า ครับ ตัวนี้เป็น Corolla Cross หนึ่งจุดแปด นะฮะ เอช อี วี Premium นะครับ ตัวนี้ได้เป็นตัว Luxury ด้วยนะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ มีในเรื่องของสีนะครับที่เป็นสีดำมุกมุกนะฮะ สีดำมุกเลขไมล์หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโล ไมล์น้อยมาก ไมล์แค่หลักหมื่น หมื่นก็คือหมื่นนะ ไม่ใช่แบบหมื่นสองหมื่นสามหมื่นอย่างนี้นะ อันนี้ไมล์หนึ่งหมื่นนะครับ ราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับ ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นหกพัน ได้คันนี้ไปใช้งาน ใหม่สุดในล็อตนี้นะครับ เหมือนมือหนึ่งแต่จ่ายเบากว่าหลายแสนนะฮะ จ่ายเบากว่าหลายแสนได้คันนี้ไปใช้งานนะครับ สภาพดีนะฮะ ตัวนี้ได้เป็นตัวเลขไมล์แค่หมื่นกว่านะครับ สภาพสวยโฉมหน้าเนี่ยต่างกันแน่นอนนะฮะ ต่างกันแน่นอนนะฮะ โฉมปัจจุบันเลยนะครับ รถปี ยี่สิบสี่ warranty ศูนย์ก็ยังเหลือนะครับ คันนี้ได้คันนี้ไปใช้นะฮะ สนใจทักมานะครับ คันที่ หก ครับ พี่ใหญ่ SUV ครับ ตัวนี้ก็เป็นในเรื่องของ CRV สองจุดสี่ ตัว E นะครับ สองจุดสี่ E เป็นรถ เจ็ด ที่นั่งนะฮะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ หนึ่งแสน กิโลครับพี่ ราคาเพียง แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสี่พัน เท่านั้นนะฮะสำหรับฟรีดาวน์เครดิตดีเอาคันนี้ไปใช้งานนะผ่อนประมาณนี้นะครับ ผ่อนประมาณนี้เลย ใครมองหารถครอบครัวนะครับ แบบจริงจังนะ เจ็ด ที่นั่งจุจุของได้เต็มที่นะครับ คันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆนะครับ ตอบโจทย์มากแล้วได้แบบรุ่นนี้ไปใช้งานเนี่ยคือเป็น CRV ที่เป็นรถเจ็ดที่นั่งสามารถพับเบาะเรียบได้ ช่วงตอนนี้ฝนตกอยู่นะครับ ลมแรงมากๆเลยนะฮะถ้าเกิดว่ามีเสียงลมเข้าไปต้องขออภัยด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เลขไมล์แสนหนึ่งครับ ราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสี่พัน ได้คันนี้ไปใช้งานนะครับ คันสุดท้ายครับพี่นะครับ คันที่ เจ็ด นะฮะ Honda CRV สองจุดสี่ ตัว E ปี สองพันยี่สิบ ครับ คันนี้เลขไมล์เพียง หกหมื่นเจ็ดพัน โลนะฮะ โฉม Minor Change ราคาเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ สภาพเนี้ยบนะฮะ รถมือเดียวประวัติดีเครื่องใหญ่ขับสนุกแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ ใครที่สนใจนะฮะ ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสามพัน ได้เป็นสีดำนี่ฮะ สวยจริงนะครับ ได้คันนี้ไปใช้งานรถปี ยี่สิบ นะ ใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ ใครสนใจรีบทักมานะครับ ก็ทั้งหมดนี้เนาะเป็นรถที่ผมอัปเดตให้พิเศษสุดนะครับสำหรับลูกค้าที่จองรถภายในเดือนนี้ที่สาขาสุวินทวงศ์ครับ รับแคมเปญเปิดสาขาใหม่ทันทีนะครับ ฟรีดาวน์ทุกคัน ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดสองเก้า นะแต่ว่าผ่อนอยู่ประมาณหนึ่งปีนะฮะหรือจะรับดอกเบี้ยสี่ปีอยู่ที่ สองจุดหกเก้า เท่านั้นรับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีนะครับฟรีค่าโอนภาษีพรบนะครับแล้วก็บริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านทั่วประเทศนะฮะรีบเลยนะครับสำหรับ SUV พร้อมใช้ราคาดีๆนะฮะที่บริษัทเพชรยนต์นะไม่ได้มีบ่อยนะครับมาสัมผัสตัวจริงได้ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์หก สี่สิบหกนะฮะที่เปิดใหม่โทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ด้านล่างหรือ inbox นะครับที่ ไลน์ P A R N P I หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ครับยินดีให้บริการทุกท่านนะครับผมปานเพชรยนต์ครับเป็นผู้รับสายเองทุกเคสครบจบคุ้มค่าแน่นอนนะครับใครสนใจนะฮะก็ฉลองเปิดสาขาใหม่ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับขนทัพ SUV มาให้พี่ได้รับชมนะฮะ มีคุณภาพทั้งเจ็ดคันเลยนะครับมีให้เลือกนะฮะมากันแบบจุใจแน่นอนนะครับเปิดสาขาใหม่แล้วก็ฟรีดาวน์ดอกเบี้ยพิเศษจัดเต็มทุกคันมาดูด้วยตาคุณเองนะฮะวันนี้นะครับที่บริษัทเพชรยนต์สนใจทักมา สำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยเพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมนะฮะเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ทุกวันเลยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ